มาม่านะคะทุกคน นี่คือมาม่า ใส่แบบนี้เลยจ้ะ เฮ็ดน้ำพออุจุเด้อจ้ะ เราก็ผสมเครื่องแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเผ็ดเกินไป ใส่ไข่ ใส่ไข่แล้วเราก็คนเลย อย่างนี้เลย ก็ใส่ซีอิ๊วดำนำจ้ะ น่ากินไหม มาม่งมาม่า แบบนี้เลยจ้ะ เอามาปนกัน รวมกันเนาะจ้ะ เพราะว่าหยัง มันเผ็ดเกินจ้ะ เราก็ต้องมาผสมใส่กันจั่งซี้จ้ะ แต่ว่ากินแต่มันนี่ อันนี้ก็แซ่บๆ คือกันจ้ะ แต่มันเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ เราก็ต้องหาแนวใส่อยู่ดีแหละ <laughs> ใส่ผักใส่หมูด้วยจ้ะ แซ่บๆ ต้มมาม่าทุกคน บ่แม่นต้มมาม่าดอก แบบมาม่าเกาหลี แล้วก็มาม่าอันนั้นมัน รสหมูสับใส่กันจ้ะ ปนกัน เนื้อหมู ใส่หมูใส่ไข่จ้ะ ใส่ไข่ลงไปเลย ใส่ผัก ต้นหอมด้วยจ้ะนี่ เพราะว่ามาม่ามันเผ็ดเกินไป เราก็ต้องดัดแปลงเพิ่มเอานะคะ โอ้ย ลงเยอะแท้ มาม่าซองแบบนี้แล้วจ้ะ ปิดไว้ มาม่า มาม่าจ้า มาม่า แบบนี้เลยจ้ะ เอามาปนกัน รวมกันเนาะจ้ะ เพราะว่าหยัง มันเผ็ดเกินจ้ะ เราก็ต้องมาผสมใส่กันจั่งซี้จ้ะ แต่ว่ากินแต่มันนี่ อันนี้ก็แซ่บๆ คือกันจ้ะ แต่มันเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ เราก็ต้องหาแนวใส่อยู่ดีแหละ <laughs> ใส่ผักใส่หมูด้วยจ้ะ แซ่บๆ มาม่านะคะทุกคน นี่คือมาม่า ใส่แบบนี้เลยจ้ะ เฮ็ดน้ำพออุจุแล้วจ้ะ เราก็ผสมเครื่องแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเผ็ดเกินไป ใส่ไข่ ใส่ไข่แล้วเราก็คนเลย อย่างนี้เลย ก็ใส่ซีอิ๊วดำนำจ้ะ น่ากินไหม มาม่งมาม่า ต้มมาม่าทุกคน บ่แม่นต้มมาม่าดอก แบบมาม่าเกาหลี แล้วก็มาม่าอันนั้นมันรสหมูสับใส่กันจ้ะ ปนกัน เนื้อหมู ใส่หมูใส่ไข่จ้ะ ใส่ไข่ลงไปเลย ใส่ผัก ต้นหอมด้วยจ้ะนี่ เพราะว่ามาม่ามันเผ็ดเกินไป เราก็ต้องดัดแปลงเพิ่มเอานะคะ โอ้ย ลงเยอะแท้ มาม่าซองแบบนี้เลยจ้ะ ปิดไว้